สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันเหล็กแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้นะคะพี่อันนี้จะมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขาหนูก็เรียกไม่ถูกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่เนี่ยค่ะจะเป็นเจ้าสัวปู่บุญค่ะพี่ตรงนี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ หนูว่าน่าจะเป็นข้อมือมากกว่านะคะ พี่เพราะว่าจะเป็นสายอย่างนี้ค่ะ พี่นะคะ น่าจะเป็นสายอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้เป็นเจ้าสัวนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ พี่เจ้าสัวนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปูเอี่ยมนะคะ พี่ปูเอี่ยมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่นะคะปูเอี่ยมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาปูเอี่ยมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาปูเอี่ยมค่ะนะคะเป็นข้อมือนะคะ พี่ขาเป็นข้อมือค่ะ สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นตะกรุดค่ะ พี่ขาเป็นสายคาดเอวหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดจะมีสามดอกนะคะ พี่ตะกรุดจะมีสามดอกอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สายคาดเอวนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นสายคาดเอวค่ะ พี่ขาไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกดอกนี้นะคะ พี่ขานะคะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณนิ้ว นิ้วนางค่ะพี่ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนิ้วนางนะคะ พี่ขานะคะ เกือบเกือบนั่นก็ประมาณว่านิ้วนางค่ะ พี่อาจจะไม่ถึงนิดเดียวก็ถึงค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่ค่ะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ตามรูปเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะ พี่ ตะกรุดหนังค่ะพี่ขา อี พี นี้มีอยู่สองดอกหนูขอดอกละห้าร้อยบาทค่ะพี่ หนูขอดอกละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาดอกละห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะ พี่อันนี้เป็นดอกที่หนึ่งค่ะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นดอกที่สองนะคะ พี่ดอกที่สองนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดค่ะ ไม่ใช่ขอโทษค่ะ พี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตะกรุดหนังนะคะ พี่ ไม่ใช่ตะกรุดหนังค่ะ ไม่รู้ว่าตะกรุดอะไรค่ะ พี่ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิดค่ะ ไม่ใช่ตะกรุดหนังนะคะ แจ้งก่อนนะคะ พี่ไม่ใช่ตะกรุดหนังค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานนะคะ พี่ขาจะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยค่ะ พี่จะมาเป็นชุดอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่นะคะ อ่าตะกรุดพร้อมเหรียญนะคะ พี่ขาตะกรุดพร้อมเหรียญอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ ดอกนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะ โอเคนะคะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยค่ะ พี่ขาด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่ห้าดอก อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ ภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่ห้าดอกขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาค่ะ พี่ขาปิดตาปลูกไข่เริ่มกรอบอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาเริ่มขอบอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาปุ้มปุ้ยค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาปุ้มปุ้ยนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาปิดตาปุ้มปุ้ยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสีผึ้ง ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะ เป็นผ้าปิดตาอย่างนี้ค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตลับสีผึ้งเล็กๆนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับค่ะ พี่ขาปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาหลวงพ่อทับนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาถักเชือกอย่างนี้นะคะ ถักลวดอย่างนี้ค่ะ พี่ถักลวดอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ไอ้ถักลวดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น เป็นเหรียญอย่างนี้ค่ะ พี่มีพระพุทธแล้วก็ข้างหลังจะมีปราสาทค่ะ พี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขานะคะเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญนี้ตามสภาพนะคะ พี่ขาเพราะหนูได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่พระกิ่งเก่าๆอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ขาสมเด็จเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขานะคะเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะตรงปกแน่นอนค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญจอบค่ะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขาเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์สองหน้าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ลิงจับหลักหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ตามภาพค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้จะเป็นกุมารพ่อเต๋หรือเปล่าคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่กุมารองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพระพุทธนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญจอบเล็กองค์นี้นะคะพี่ขาเริ่มจับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อปานขี่ไก่นี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ข้างบนจะเป็นหอยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่แหวนนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ พี่รูปหล่อปู่ทิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขารูปหล่อปู่ทิมค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพระไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ น่าจะเป็นพระชัยวัดพิมพ์ห้าเหลี่ยมหรือเปล่าคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาค่ะ พี่ขาปิดตามีเชือกคั่นอย่างนี้นะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ จะมีเชือกคั่นอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหรือเปล่าหรือหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขาล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญนี้เหมือนว่าเป็นทรงหนุมานหรือเปล่านะคะเหมือนทรงหนุมานเลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ พี่ขุนแผนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระร่วงนะคะ พี่ขาพระร่วงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่พระร่วงอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ตลับ ตลับสีผึ้งไม้เป็นไม้นะคะ พี่เป็นตลับไม้นะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้จะเป็นพื้นสีเหลืองนะคะ พี่ขานะคะ ตลับไม้สีผึ้งนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ ข้างในก็จะมีพระหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด พระสิบเอ็ดองค์ตะกรุดห้าดอก ลูกอมหนึ่งค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไง แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ ตลับไม้นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ขา พร้อมโอน พันห้าร้อย ปลายทางบวก ห้าสิบ บาททุกกรณีนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาขอบพระคุณมากค่ะ